เนี่ยกูตอนนี้กูคิดอยู่ว่าแบบกูอยากลองคบผู้ชายดู
เอาดิลองดูดิ
ลองกับมึงนะวะ
ไม่เสียได้เพื่อนถ้ามึงพร้อม
กูจริงจังนะเนี่ย
กูก็จริงจังเพื่อน
แล้วเมียมึงไม่ว่า
ไม่อะไม่ว่าเพื่อน
มึงมีเมียแล้วนะเว้ย
ของแบบนี้มันแอบกันได้เพื่อนกล้าปะล่ะ
มึงเข้าใจป่ะอารมณ์แบบไอ้เหี้ยแบบกูว่าแบบอยู่กับมึงตลอดแล้วแล้วแบบไอ้เหี้ยมันบางทีแม่งก็คิดนะเว้ยกูไม่อยากคิดเลยอะไอ้เหี้ยแต่ว่าแบบมึงเข้าใจ
มันเผลอใจไปแล้วใช่ปะ
เออเหี้ยให้กูพูดอะไรแหละกูเขินแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องไปเขินกันเองอยู่แล้วเพื่อน
ยิ่งช่วงนี้กูแม่งโดนผู้หญิงทิ้งมาบ่อยด้วย
คือมึงก็ปล่อยไปผู้หญิงอ่ะอยู่อยู่กับกูก็ได้เพื่อน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มึงว่างปะ
ว่างดิทำไมชวนกูเดทแล้ว
เปล่าว่าจะชวนไปกินข้าว
เออมันก็เดทมาเพื่อน
กินข้าวเฉยๆมึงไปคนเดียวนะ
เออกูไปคนเดียว
แล้วเมียมึงจะไม่ตามเหรอวะ
ไม่ตามถ้ากูไปกับมึงเมียกูไม่เคยตามเพื่อน
มึงรู้ป่ะทำไมกูชอบมึง
เมีย ทำไม
ไอ้เหี้ยก็แบบเวลากูหักนู่นนี่นั่นมากูมึงก็ปลอบกูตลอด
มันเป็นคนคอยดูแลใจว่างั้น
มันก็ไม่แปลกกว่าไอ้เหี้ยหรือว่าแปลกวะ
ไม่แปลกหรอก
ที่พูดมาทั้งหมดมึงจริงจังไหมเนี่ย
จริงจังดิกูก็จริงจังอยู่แล้ว
เอาดีๆ
เออกูจริงจัง